เมื่อยไปเมื่อยไป พากันเมื่อยไป สาวๆโต๊ะนี้เป็นไงฮะเมาหรือยังครับผม ว่าไหนเมามันวะ จะเฝ้าเมาเด้อ เอาฮันนี่เอายังเอาบ่กะลูกไปนองขึ้นมาสวยเท่าละนางมางามเท่าละน้องเท่าละน้องละมีละแฟนแล้วไปมีละไปละมีละแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงแนวอาลาดป้าโทษป้าสวัสดิ์อ่อนซอนสัมเหตุแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้องที่คอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้องที่คอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามอ่อนละมีละแฟนแล้วไปมีละไปละมีละแฟนแล้วไปมีมีละไป เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาใดบ่ละนางโยเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านน้องภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำละพี่บ่ละน้องไปน้ำละพี่บ่ละน้องสิว่าในสมองสิพาน้องไปเที่ยวถ้าน้องคนเดียวพาเดียวใส่ก็ได้หัวใจอายกับแม่นแน่นอนนั้น ในนี่นะแต่ดาวพนนในนี่นะสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ มาเที่ยวคนเดียวส่งเสียงหน่อยครับผม เอาฮันนี่เอายังเอาบอกขลูกไผ่น้องขึ้นมาสวยแค่ละนางมางามแค่ละน้องแค่ละน้องละมีละแฟนเราไปมีละไปละมีละแฟนเราไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบ่ มากบ่ เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวอาดหลักป้าโทษป้าสวัสดิ์อ่อนซอนสัมภเหตุต่างยังละอ่อนเห็นแต่น้องที่คอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้องที่คอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามอ่อนละมีละแฟนเราไปมีละไปละมีละแฟนเราไปมีมีละไปละมีละแฟนเราไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาใดบ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านน้องภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำนะไปน้ำละพี่บ่ละน้องไปน้ำละพี่บ่ละน้องสิบ่ในสมองสิพาน้องไปเที่ยวหาน้องคนเดียวพาเธอใส่ก็ได้หัวใจเออายก็แม่นแน่นอนนั้นแต่นาพนนในนี่นะแต่นาพนนในนี่นะสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ หักเจ้าอีหลีเด้อ สวดสวด ขอบคุณครับแม่ก้อย แม่ก้อยขอเพลง ศาสนาฮักไอเด้อเห็นไหม กาฟิวร้องไหนว่ากาฟิวเพลงเนี่ย
มันกับพอล่างๆนี่แหละครับ
พอล่างๆเอาเพิ่นขอมาเฮาเฮาจัดให้นอกสคริปต์แค่เพลงเดียวนะฮะ เพิ่นขอเพลงแม่ก้อยนะครับขอเพลงศาสนาฮักไอเด้อฮักผู้ใดเนาะศาสนาให้เนาะ คือว่าฮักศาสตร์นี่รถ อ่า